สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงนำมาดูประวัติหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะกันนะครับ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2472 นะครับ จังหวัดยะลานะครับ เป็นบุตรคนที่ 3 จากพี่น้องจำนวน 7 คนนะครับ กระทั่งอายุได้ 20 ปี จึงอุปสมบท ที่วัดนางโอ ปัจจุบันคือวัดบุพนิมิตรปัตตานีนะครับ เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2492 นะครับ เมื่ออุปสมบทของพระเหลืองหลวงพ่อเขียวได้จำพรรษาอยู่วัดนางโอ โดยท่านได้ใช้เวลาที่ว่างจากกิจสงฆ์เล่าเรียนการสวดมนต์ในบทสำคัญต่างๆ รวมถึงการสวดพานยักษ์ในแบบฉบับของภาคใต้ ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนัก กระทั่งพรรษาที่ 2 ท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดสุนทรบัญชาราม จังหวัดยะลานะครับ พรรษาที่ 3 พ่อท่านเขียวได้ย้ายกลับมาจำพรรษาที่วัดนางโออีกครั้ง ได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ กับตาเหลี่ยมฆราวาสที่เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนา อีกทั้งสรรพวิชาจากผู้เรืองเวทวิทยาคม ส่วนในทางธรรมท่านปฏิบัติเคร่งครัด ศึกษาด้านปริยธรรมบาลีไวยากรณ์และนักธรรม รวมถึงการสวดมนต์สาธยายธรรม โดยเหตุนี้พ่อท่านเขียวท่านจึงสามารถสวดปฏิโมกข์ได้ตั้งแต่ในพรรษาที่ 5 ท่านได้รับตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดนางโอ จนกระทั่งได้เป็นเจ้าอาวาสในลำดับต่อมา ในช่วงนี้เองท่านได้เป็นสหธรรมมิกกับพระครูวิสัยโสพลหรือพระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ด้วยความสนิทสนมชอบพอไปมาหาสู่กันเสมอ ด้านคราวที่พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้สร้างพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกปี 2497 เพื่อแจกจ่ายผู้ร่วมสร้างอุโบสถวัดช้างให้ พ่อท่านเขียวเป็นผู้หนึ่ง ที่ได้ร่วมงานโดยคลุกเนื้อผสมว่านและร่วมอยู่ในพิธีกรรมเจริญพระพุทธมนต์สำหรับฉายาเทพเจ้าสายบู๊แห่งเมืองลังกาสุกะของพ่อท่านเขียว เพราะท่านได้ทำนายเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ก่อนล่วงหน้า พร้อมกับสร้างตะกรุดพิสมรหลวงปู่ทวดแจกพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ ก่อนมีเหตุความไม่สงบ และตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ยังไม่มีผู้ใดแขวนเครื่องรางของขลังพ่อท่านเขียวแล้ว สังเวยชีวิตให้แก่เหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยแม้แต่คนเดียว ส่วนยิงไม่ออกยิงไม่เข้ายิงไม่ถูก หรือแม้แต่โดนระเบิดไม่เป็นไร มีให้เห็นอยู่ทุกวัน จนกระทั่งปี 2500 หลวงพ่อเขียวอยู่วัด นางโอ พ่อท่านเขียว จึงตัดสินใจย้ายออกจากวัดนางโอไปจำพรรษาที่ วัด พระมรคติ และย้ายไปจำพรรษา ที่วัดนาประดู่อีกครั้ง และในระหว่างที่ ท่านพระอาจารย์ทีเจ้าอาวาสวัดห้วยเงาะในเวลานั้น จึงได้นิมนต์ท่านไปอยู่ด้วยกันที่วัดห้วยเงาะ เนื่องจากพรรษาท่านมากจะได้ดูแลได้ง่าย พ่อท่านเขียวมีความเมตตาสูงกับเหล่าศิษย์ และผู้ที่ไปขอให้ท่านเป่าเสกบรรเทาทุกข์ แก้ไขสิ่งที่ติด ที่ขัดข้องในชีวิต ท่านเมตตาเสมอเหมือนกันหมด ท่านไม่จับหรือรับเงินที่มาถวายเลย ส่วนมากท่านจะถามกลับไปว่า เอามาให้เราทำไร ท่านเป็นพระไม่ต้องใช้ หากจะทำบุญให้นำไปใส่ตู้บริจาคภายในวัดตรงไหนก็ได้ มี พ่อท่านเขียวได้ตั้งปฏิฐานมั่นในการอยู่ ในพื้นที่อันตรายจังหวัดปัตตานี โดยไม่คิดย้ายไปอยู่ที่แห่งใหม่ที่ปลอดภัยกว่า ปัจจุบันท่านยังคงอยู่เป็นขวัญกำลังใจของทหารหาญ และพลเมืองในพื้นที่นั้นต่อไป คอยสั่งสอนพระธรรมของพระพุทธองค์สืบไป ขอจบประวัติเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลัดขิก ปุ้มปุ้ย หลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ รุ่นครบ7รอบ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ด้านตูดจะเป็นอุดกิ่งนะครับ เวลาเขย่าจะมีเสียงนะครับ ด้านหน้าจะมีหมายเลขกำกับนะครับ อันนี้260กไก่นะครับ ปลัดขิกกรรมการ ด้านบนจะมียันนะครับ มีเลข1นะครับ ครับเรามาดูยันที่ตัวปลัดขิกปุ้มปุ้ยนะครับ นะมะพะทะ เป็นยันต์หัวใจธาตุทั้งสี่นะครับ นะธาตุน้ำ มะธาตุดิน พะธาตุไฟ ทะธาตุลมนะครับ การลงนะมะพะทะนี่คือหัวใจธาตุทั้งสี่นะครับ จะเด่นทางพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีนะครับ ครับ อันนี้เป็นเนื้อกะไหล่ทองนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ